สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ในสัปดาห์ที่ 12 กันนะคะ คืนวันพฤหัสบดีที่ 7 พฤศจิกายน 2567 เจนัวเสมอกับโคโม่1-1 คืนวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2567 เลเช่เสมอกับเอมโปลี 1-1 คืนวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2567 เวเนเซียแพ้ปาม่า 1-2 กายารีเสมอเอซิมิลาน 3-3 ยูเวนตุสชนะโตริโน 2-0 คืนวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 อตาลันตาชนะอูดิเนเซ่ 2-1 ฟิออเรนติน่าชนะเวโรนา 3-1 โรม่าแพ้โบโลญญา 2-3 มอนซาแพ้ลาซิโอ 0-1 และอินเตอร์มิลานเสมอนาโปลี 1-1 ไปดูตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 12 นะคะ นาโปลีนำเป็นจ่าฝูงในขณะนี้ค่ะจากการลงแข่ง 12 นัด ชนะ 8 เสมอ 2 และแพ้ 2 มีอยู่ 26 แต้ม ตามมาด้วยอตาลันตาอันดับที่ 2 นะคะ 12 นัดชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 3 มี 25 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับฟิออเรนติน่าอันดับที่ 3 อินเตอร์มิลานอันดับที่ 4 และลาซิโออันดับที่ 5 แตกต่างกันที่ผลประตูได้เสียนะคะ ส่วนยูเวนตุสอันดับที่ 6 24 แต้ม เอซีมิลานอันดับที่ 7 ค่ะมี 18 แต้ม โบโลญญาอันดับ 8 18 แต้มนะคะ อูดิเนเซ่อันดับที่ 9 มี 16 แต้ม อันดับ 10 เอมโปลีค่ะมี 15 แต้ม โตริโนอันดับที่ 11 นะคะมีอยู่ 14 แต้ม โรม่าอันดับ 12 13 แต้ม อันดับ 13 เป็นทางด้านของปาม่าค่ะ ซึ่งมี 12 แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ 14 คือเวโรนานะคะ อันดับ 15 โคโมมี 10 แต้ม เท่ากันกับกายารีอันดับที่ 16 และเจนัวอันดับที่ 17 ขณะที่เลเช่อันดับ 18 มี 9 แต้มค่ะ มอนซาอันดับ 19 8 แต้ม และเวเนเซียอันดับที่ 20 มี 8 แต้ม ไปดูตำแหน่งดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 12 นะคะ มาเตโอเรเตกีจากอตาลันตายิงไป 11 ประตูค่ะ ตามมาด้วยมอยเซคีนจากฟิออเรนติน่ายิงไป 8 ประตู มาคุสซูรามจากอินเตอร์มิลานนะคะยิงไป 7 ประตู อเดโมลาลุกแมนจากอตาลันตายิงไป 6 ประตู และดูซานวลาโฮวิชจากยูเวนตุสยิงไป 6 ประตู ไปดูโปรแกรมการแข่งขันกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 13 คืนวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2567 เวโรนาพบกับอินเตอร์มิลานในเวลา 21 นาฬิกา เอซีมิลานพบยูเวนตุสในเวลา 24 นาฬิกา ปาม่าพบอตาลันตาในเวลา 2:45 นาทีคืนวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน 2567 เจนัวพบกายารีในเวลา 18:30 น.ส่วนคู่ที่ลงทำการแข่งขันในเวลา 21 นาฬิกา 2 คู่นะคะโตริโนพบกับมอนซาและโคโมพบกับฟิออเรนติน่านาโปลีลงสนามพบโรม่าในเวลา 24 นาฬิกาและลาซิโอพบโบโลญญาในเวลา 2:45 น.คืนวันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2567 เอมโปลีพบกับอูดิเนเซ่ในเวลา 24:30 น.และเวเนเซียพบเลเช่ในเวลา 2:45 น.ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ